สวัสดีครับ กัลยาณมิตร ผู้มีจิต รักในธรรมชาติทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ ปู่ก็จะพามาชมน้องไก่นะครับ มาดูชีวิตน้องไก่ ในการออกเตะเต หากิน แล้วมาดูชีวิตน้องไก่ว่า ยังคง มีสภาพปกติอยู่หรือยัง ไอ้นี่น้องๆออก ไล่ตามกันมาไปหากินแข่งแย่งกันบ้างเล็กน้อย ตอนนี้ปู่ก็แอบส่องอยู่นะครับใต้ต้นไม้ ดูน้องๆออกหากินในลาน นะครับ นี่นะครับ ก็ดูแล้วก็ยังสุขภาพดูดีอยู่นะครับ เมื่อวันก่อนโรคระบาด สัตว์ใหญ่มาปู่ก็วิตกกังวลอยู่บ้าง ว่า โรคระบาดสัตว์เล็กจะมาไหมเนาะ ถ้ามาจะโดนกับน้องๆไก่ ที่ปู่คอยเฝ้าดูแลพวกนี้หรือไม่ แต่ก็ดูแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไรนี่ยัง ถูกคล่องแคล่ว ทำมาหากิน <laughs> ทำมาหากินคุยเกี่ยหากิน นะครับ หากินตำลานหญ้าตอน สายๆ นะครับ นี่ เมื่อกี้ ตัวผู้รอเหลือบมาเห็นปู่ก็หนีไปอีกทางหนึ่ง ส่วนน้อง ตัวเมียนี่ ก็ยัง หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เดิน ค่อยไกลออกไปไกลออกไปนะครับปู่ก็แอบตามไปตามไปส่อง นะครับต้องซูมมาบ้างอะไรบ้าง นี่นะครับนี่ก็ไปแอบ ในพงหญ้านะครับ ปู่ก็ยืนนิ่งๆพยายามทำตัวให้นิ่งๆเพื่อเป็นการบอกเขาว่านะปู่ไม่ได้เป็นอันตรายนะ ปู่แค่มาขอทำคลิป เพื่อนำไปฝาก กัลยาณมิตรผู้มีจิตเมตตาปราณีรักในธรรมชาตินะครับจะได้ มารับชม และตลอดถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่จะเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงในหัวใจนะครับ สำหรับผู้ที่มีจิตใจรักธรรมชาติ ครับ ทุกๆตัวนะครับก็คุยเกี่ยเก่งแย่งกันไปแบ่งเป็นกลุ่มกันไป ชุดที่ มีความแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นผู้ชนะก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งส่วนที่เป็นน้องๆรองๆ พวกวัยหนุ่มๆก็ไปอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะว่า ธรรมชาติของ น้องไก่ ก็แตกต่างจากผู้คนนะครับผู้คนก็ทำมาหากินแล้วก็มาแบ่งปันรับมาทาน เรียกว่ารับประทานพร้อมกันนั่งล้อมวงแล้วก็แบ่งปันกันกิน ส่วนธรรมชาติของน้องไก่นี่ นอกจากตัวผู้ จะเรียกตัวเมียเพื่อ ทำการ ขอขยายพันธุ์นะครับ <laughs> ขอขยายพันธุ์นอกนั้นก็จะมีการแข่งแย่งกันนะครับ คือ แข่งแย่ง ไม่ใช่เป็นการทะเลาะนะครับเป็นการแข่งแย่งเพื่อให้อิ่มท้อง นะครับฉันคุยฉันเขี่ยฉันก็จะได้กิน เธอคุยเธอเขี่ยเธอก็กินนะครับคนละที่คนละ แห่งคนละ ปากคนละท้องกันนะครับใครเขี่ยได้ก็กินกันไป ใครหาไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนนะครับ เว้นแต่ว่าเป็นการเรียกตัวเมีย มาเพื่อทำการ เพื่อการขยายพันธุ์นะครับตัวผู้ก็จะเรียกตัวเมียได้อาหารมาก็เรียกตัวเมียมา หรือว่าแม่ พาลูกคุยเกี่ย ครับ คุยเกี่ยเดินไปเดินมาคุยเกี่ย แบ่งปันให้ลูกได้กินให้ลูกได้ทานนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ เวลา พักผ่อนรวมกลุ่มอันนั้นก็ว่าไปอีกรูปหนึ่งอีกแบบหนึ่ง เวลารวมกลุ่ม ก็จะมาอยู่รวมๆกัน บางตัวก็พักผ่อนบางตัวก็แต่งขน ปู่คิดว่านะเวลาพักผ่อนเนี่ยเขาจะรวมตัวกันเพื่อ ตัวที่พักผ่อน อยู่ในความสงบก็สงบไปส่วนตัวที่ ยังไม่คิดจะพักผ่อนใช้คนไปด้วยดูแลสภาพทั่วไปไปด้วยนะครับเผื่อว่ามีอันตรายอะไรมาบ้าง อย่างเช่นนกเหยี่ยวนกอินทรีที่จะมาเฉี่ยวโฉบ หรือว่าสัตว์ร้าย หมาในหมาป่าหมาจรจัดอะไรประมาณนี้นะครับ แม้แต่กระทั่งผู้คนนะครับผู้คนที่จะมาเข้าใกล้ นะครับน้องๆไก่ที่ยังไม่ได้พักผ่อนยืนอยู่ สอดส่องดูก็จะส่งเสียง เพื่อให้เพื่อนๆได้รับทราบว่า ตอนนี้มีสิ่งแปลกปลอมนอกเหนือจากเราพวกเราน้องไก่เข้ามาแล้วนะอย่างเช่นว่ามีสุนัขจรจัดมีนกเหยี่ยวหรือมีผู้คน นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้คนที่ไม่เป็นอันตราย รู้สึกว่าเขาก็จะ มีการ อาการไม่ถึงกับรุนแรงนะครับ มีการ ทักเพียงแค่เดินเตะๆหรือว่าบอกกันแล้วก็ หนีห่างออกไปเพียงแค่เบาๆ ไม่เหมือนกับเวลาเจอสัตว์ที่จะเข้ามาทำร้าย ก็จะวิ่งหนีหรือไม่ก็บินหนี เพื่อเป็นการเอาตัวรอดนะครับ นี่นะครับ นี่ดูแล้วก็มีความสบายใจพอสมควรนะครับ อุปถัมภ์มาดูแลมาก็เอาอาหารไปวางไว้ให้บ้างอะไรบ้างเห็นพวกน้องๆมีความสุขดีนะปู่ก็ รู้สึกว่ามีความอบอุ่นในหัวใจเหมือนกันนะครับ คือ อย่างที่พูดนั่นแหละครับ เพื่อว่าที่จะให้ หลงเหลือไปถึงคนรุ่นหลังนะครับ ถ้าหากเราไม่ คอยดูแลบ้าง บางทีก็อันตรายต่างๆจะเกิดขึ้น อันตรายจากสัตว์ป่าอย่างอื่น อันตรายจากนก เหยี่ยว หรือแม้กระทั่งอันตรายจากผู้ที่จะมา ทำการ แอบล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเขารู้ว่าที่ตรงนี้ คือเป็นเชิงอนุรักษ์เขาก็ให้ความร่วมมือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเวลาเขามากขึ้นมากขึ้น วัยกระเตาะวัยกระทงที่พออยู่กับฝูงได้ก็อยู่ วัยที่มีความอยาก จะไปก่อร่างสร้างตัวหรืออยากจะไปก่อฝูงเขาก็ ขยับขยายออกไปนะครับ ก็ออกห่างไปห่างไป ไม่รู้ไปอยู่ในพื้นที่ไหนไปเจอพื้นที่ที่มีเจ้าของก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมั่ง นะปู่คิดว่านะ และสุดท้ายก็หากไปเจอพยานอันตรายก็ไม่แน่ จะเหลือชีวิตอยู่หรือไม่ไอ้นั้นเมื่อออกไปจากนอกบริเวณนี้แล้วปู่ก็ ไม่มีความสามารถที่จะติดตามไปดูแลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอาที่ เหลืออยู่ในอาณาบริเวณนะครับ ที่เหลืออยู่ในอาณาบริเวณเราก็จะพยายามดูแล ปกป้องเขาให้มากที่สุด ให้เขาได้มีการอยู่อย่างมีความสุข ขยายพันธุ์สืบต่อกันไปนะครับ มีอาหารให้เขาบ้าง ให้เขาเลี้ยงตัวเองเขาเป็นหลักนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ปู่ก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ